รู้หรือไม่ว่ามีเทพีองค์หนึ่งในโอลิมปัส ที่ไม่เคยออกศึก ไม่เคยสร้างปาฏิหาริย์แต่กลับเป็นหัวใจของทุกครอบครัว เธอคือเฮสเทีย เทพีแห่งเตาไฟและความอบอุ่นในบ้าน เฮสเทียเป็นธิดาคนโตของโครนอสและเรอา เป็นพี่สาวของซุส โพไซดอน และฮาเดส หลังถูกบิดากลืนกินตั้งแต่เกิด และได้รับการช่วยเหลือโดยซุส เธอเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่แต่งงาน ไม่ทะเลาะกับใคร เพื่อดูแลไฟแห่งครอบครัวที่ไม่มีวันดับ ในยุคกรีกโบราณ ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจะมีเตาไฟศักดิ์สิทธิ์ของเฮสเทีย เพราะเชื่อว่าเปลวไฟนั้นคือสัญลักษณ์แห่งความรัก ความสามัคคี และการเริ่มต้นใหม่ เฮสเทียอาจไม่ใช่เทพีแห่งสงคราม หรือพลังอำนาจ แต่เธอคือเทพีแห่งความสงบในใจ ผู้ทำให้บ้านทุกหลังมีชีวิต แล้วคุณ